สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยจะเฮ็ดเค้กลอดช่องนะจ้า แต่ว่าแม่ปอยจะเฮ็ดเค้กแบบนึ่งเด้อจ้า นี่จ้า ส่วนผสมหลักเลยก็ต้องเป็นลอดช่องนะจ้า ไปเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยจ้า ไข่ไก่สองฟองจ้า นมจืดจ้า สามสิบมิลลิลิตร น้ำตาลทรายห้าสิบกรัม กลิ่นวานิลาจ้ะ เนยละลายสี่สิบกรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันจ้า คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายเลยเด้อจ้า ร่อนแป้งกับเบกกิ้งโซดาใส่ลงไปจ้ะ แม่ปอยใส่แป้งเค้กอยู่ห้าสิบกรัมเลยจ้า เบกกิ้งโซดาสองกรัม จ้า ผสมแล้วเรียบร้อยนะจ้า ตอนนี้แม่ปอยตั้งไฟไว้แล้วนะจ้า น้ำเดือดแล้วนะจ้า เทใส่พิมพ์เลยจ้า เทลงประมาณครึ่งพิมพ์ก็พอแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเอาไปนึ่งเลยจ้า บัดทีนี้ แม่ปอยจะนึ่งอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเลยจ้า นึ่งไฟกลางเด้อจ้า นี่จ้า ขั้นตอนต่อไปนะจ้า แม่ปอยจะกวนไส้เนาะจ้า ใส่ลอดช่อง นี่จ้า น้ำตาลมะพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม ใส่เกลือนิดหน่อยจ้า แล้วก็กะทิสองร้อยห้าสิบกรัมจ้า แล้วก็ลอดช่องสองร้อยกรัมแล้วจ้า แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดนี่แม่ปอยจะใส่ประมาณสามสิบกรัมแล้วจ้า ใส่ไปนำละลายไปนำแล้วก็กวนเพิ่มไปเรื่อยๆนะจ้า ใส่ไฟอ่อนค่อนไฟกลางนะจ้า แต่ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะจ้า ใส่แป้งข้าวโพดไปเรื่อยๆเลยจ้า แล้วก็กวนแบบนี้เนาะจ้า กวนอย่าหยุดมือนะจ้า กวนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้ความเข้มข้นที่พอใจนะจ้า ตอนนี้เข้มข้นแล้วนะจ้า ใส่ลอดช่องลงไปเลยจ้า นี่จ้ะนี่คือหน้าตาของลอดช่องเนาะจ้า ที่แม่ปอยกวนเสร็จเมื่อกี้นี่จ้ะ จะได้แบบนี้จ้ะเดี๋ยวรอเค้กสุกก่อนเนาะจ้า ตอนนี้แม่ปอยก็อบอันหนึ่งเค้กแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ้า นี่จะมาเทลอดช่องราดเลยจ้า เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะจ้าเค้กลอดช่องของแม่ปอยเนาะจ้า มาเด้อจ้ามากินเค้กนำกัน มื้อนี้แม่ปอยก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมเด้อจ้า เพื่อที่จะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปของแม่ปอย มื้อนี้แม่ปอยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ
ป้าข้างบ้านนะฮะ